เห็นความสำคัญของการสื่อสารและความปลอดภัยในการดำน้ำหรือเปล่า การเปิดตัว HUAWEI Watch Ultimate 2 ทำให้เราเห็นความสำคัญของเทคโนโลยีในการดำน้ำลึก และการสื่อสารใต้น้ำอย่างชัดเจน แต่นี่เป็นสิ่งที่เราไม่เคยคิดถึงมาก่อน HUAWEI Watch Ultimate 2 เป็นเวอร์ชันล่าสุดของสมาร์ทวอทช์ที่มาพร้อมคุณสมบัติที่แทบจะล้ำลึกล้ำหลังด้วยความสามารถในการดำน้ำลึกไปถึง 150 เมตร และระบบสื่อสารใต้น้ำที่เป็นเทคโนโลยีขั้นสูงทำให้การสื่อสารใต้น้ำเป็นเรื่องง่ายๆเพียงสักเล็กน้อย แต่นี่เป็นสิ่งที่เราไม่เคยคิดถึงมาก่อนว่าการสื่อสารใต้น้ำสามารถมีประโยชน์และสำคัญถึงเพียงใด การสื่อสารใต้น้ำด้วยระบบ SONAR Based Underwater Communication ทำให้ผู้ใช้สามารถส่งข้อความไปยังสมาร์ทวอทช์อื่นๆ ได้ในระยะ 30 เมตร และสามารถเชื่อมต่อกันได้สูงสุดถึง 50 คน นี่เป็นความสามารถที่เหมาะสำหรับกลุ่มผู้ใช้ที่ชื่นชอบการดำน้ำหรือกีฬาทางน้ำ เพราะเมื่อเกิดอุบัติเหตุใต้น้ำการสื่อสารและความช่วยเหลือก็เป็นสิ่งที่สำคัญมาก แต่นี่ไม่ใช่ความสามารถเพียงแค่นั้น HUAWEI Watch Ultimate 2 ยังมีฟีเจอร์ Emergency SOS ที่สามารถส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็ว และสามารถถูกส่งซ้ำทุก 25 นาที เพื่อให้ผู้ใช้ได้รับความช่วยเหลือได้ทันทีนี่เป็นความสามารถที่สำคัญสำหรับการดำน้ำลึก และการเดินทางทางน้ำที่มีความเสี่ยง และนี่เป็นสิ่งที่เราไม่ควรพลาด HUAWEI Watch Ultimate 2 มีโหมดดำน้ำหลายรูปแบบ เช่น การดำน้ำเชิงนันทนาการ การดำน้ำแบบฟรีไดฟ์และการดำน้ำทางเทคนิค ทำให้ผู้ใช้ได้รับคำแนะนำและข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการดำน้ำอย่างเรียลไทม์เพื่อลดความเสี่ยงของอุบัติเหตุใต้น้ำ ด้วยการติดตามความลึกความเร็วอุณหภูมิ และเวลาที่ใช้ในการดำน้ำ แต่นี่ไม่ใช่สิ่งเดียวที่ทำให้ HUAWEI Watch Ultimate 2 เป็นเครื่องมือที่ดีสำหรับการดำน้ำ หรือกีฬาทางน้ำ เพราะยังมีโหมด Trail Running Mode ที่ช่วยให้ผู้ใช้ไม่หลงทางในสถานที่อับสัญญาณด้วยแผนที่ออฟไลน์ และโหมด Golf Mode ที่มีฟีเจอร์ Trajectory Replay เหมือนมีแคดดี้ส่วนตัวทำให้การเล่นกอล์ฟกลายเป็นกิจกรรมที่มีความสนุกและสะดวกมากขึ้น HUAWEI Watch Ultimate 2 ยังมีคุณสมบัติที่เหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันเช่น การเชื่อมต่อไร้สาย ด้วย eSIM และฟีเจอร์ AI NOISECANCELLED Calls ที่ทำให้การสนทนากลายเป็นเรื่องง่าย และคมชัด พร้อมกับแบตเตอรี่ที่สามารถใช้งานต่อเนื่องได้นานถึง 12 วัน ด้วยความสามารถและคุณสมบัติที่เหนือกว่าเฉพาะการดำน้ำทำให้ HUAWEI Watch Ultimate 2 เป็นเครื่องมือที่ดีสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการดำน้ำหรือกีฬาทางน้ำ และก็เหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน แต่นี่ไม่ใช่สิ่งเดียวที่ทำให้ HUAWEI Watch Ultimate 2 เป็นเครื่องมือที่ดีสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการดำน้ำหรือกีฬาทางน้ำ เพราะยังมีคุณสมบัติที่เหนือกว่าเฉพาะการดำน้ำทำให้เป็นเครื่องมือที่ดีสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน HUAWEI Watch Ultimate 2 มีราคาเริ่มต้น 29,990 บาทสำหรับสีดำ และ 33,990 บาทสำหรับสีน้ำเงิน ซึ่งมีสิทธิพิเศษสำหรับผู้ที่สั่งจองล่วงหน้ารวมถึงสายนาฬิกา HUAWEI Watch Ultimate 2 ฟรีประกันอุบัติเหตุระยะเวลา 2 ปี และสิทธิ์แลกซื้อ Huawei FreeBuds Pro ในราคาพิเศษ เพื่อความปลอดภัยและความสะดวกในการดำน้ำคุณคิดว่าการสื่อสารใต้น้ำเป็นสิ่งที่สำคัญหรือไม่ และคุณคิดว่าการใช้ HUAWEI Watch Ultimate 2 จะช่วยเพิ่มความปลอดภัย และความสะดวกในการดำน้ำหรือกีฬาทางน้ำได้อย่างไร และคุณคิดว่าคุณสมบัติอื่นๆ ของ HUAWEI Watch Ultimate 2 จะช่วยเพิ่มความสะดวกในการใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างไร ช่วยแบ่งปันความคิดเห็นกับเราในการคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ